สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า นี่ก็เป็นหน่วยที่สองเนาะ ลางคนเพิ่นก็ว่าอยากเบิ่งแบบ real time แหน่ เออ สักอิหยังนะเขาเอิ้นว่ารีจนว่าภาพบงภาพเบลอไปหมดแล้ว จักว่าผ่าจั่งใดบ่ผ่าจั่งใดเพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งซั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่ามาโอเคอะ ซั้นก็สิเอามาลงใหม่ แต่ว่าสิเอาลงอีกชุดหนึ่ง ก็อย่างที่รู้รู้เนาะว่ามื้อนี้ไปซื้อทุเรียนมาสามหน่วยพี่น้อง นี่เป็นหน่วยที่สอง เริ่มสิจับลาย จับ อ่า ประเด็นได้แล้วว่าควรสิเฮ็ดยังไงพี่น้องนี่ ก็เริ่มจากการผ่าครึ่งก่อน ธรรมดาเลยเบสิกปาดหัว ที่เราคิดว่ามันสิปาดยากยากนั่นล่ะ เราก็ปาดไปก่อนเลย ตัวของข้อยเองก็บ่ได้มีสูตรตายตรงตายตัว บ่ได้เก่งในเรื่องการปอกทุเรียนหรือว่าอิหยังเลยเดะ ที่เอามาลงก็คือความภาคภูมิใจล้วนล้วนเนาะพี่น้อง มันเป็นความภาคภูมิใจ เอ้อ เราเป็นคนหนึ่งอะแหละที่เป็นคอทุเรียน มักกินทุเรียนอย่างคักเลยเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นคอทุเรียนผู้หนึ่งที่ทุกปีจะต้องสูญเสียเงินบ่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่ง สองหมื่นในการกินทุเรียนพี่น้อง ในแต่ละปีนี่เรียกได้ว่ากินเกือบซุมื้อ สมัยแต่ก่อนกินกิน เอ้อ แฮ่งท้องลูกสาวนี่แฮ่งกินดุพี่น้อง กินแทบจะ โอ้โฮ ทุกวันก็ว่าไปได้ จนน้ำหนักขึ้นมาเกือบฮอดเจ็ดสิบกิโลเดะพี่น้อง ช่วงนี้ปีนี้ก็คือแบบว่าลดลดเพลาเพลาลงค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็ยังถือว่า อ่า อาทิตย์หนึ่งเที่ยหนึ่งอยู่พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งในการกินทุเรียนอยู่ เพราะว่าลางเทื่อมันอดใจบ่ได้ แต่ว่าส่วนมากเวลาเราไปซื้อมากินนี่ เราสิให้เขาแกะเป็นในเป็นเม็ดไว้ให้แล้ว หรือบ่ก็ไปซื้อแบบเป็นเนื้อทุเรียนเลย บัดนี้รอบนี้บังเอิญมันเป็นทุเรียนราคาถูก เขาเอามาเร่ขายคล้ายคล้ายทุเรียนกล่องสุ่ม แบบว่าสุ่มซื้อเอาน่ะเนาะ ว่าสิได้ดีบ่ดี เนื้อดี เนื้อเนียนบ่เนียน มันแล้วแต่เราว่าเราสิเลือกได้แบบใด เอ้อ เลือกเองแล้วเอามาปอกเองอยู่เรือน ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง มันเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณถุงมือของคุณสามีเนาะพี่น้อง ถุงมือของคุณสามีช่วยได้เยอะอีหลีพี่น้อง หลังจากจับทางจับลายได้แล้ว ลูกแรกก็แล้วไปแล้วเดะ บัดนี้ลูกแรกแล้วไปนี่มือช้ำไปหมดแล้วเด้อพี่น้องนี่เบิ่งมือ เละไปหมดเป็นตุ่มพองพองขึ้นเนาะพี่น้อง เออ ตุ่มพองพองขึ้นเพราะว่ามีดเรานี่มันบ่ค่อยคมเท่าใด เราก็ต้องใช้แรงในการปาดในการกดในการหยิกค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้ก็เป็นลูก ที่สาม แต่เป็นลูกค่อนข้างที่มีขนาดใหญ่ น่าจะประมาณน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองโลกว่าสามโลพู้น สามโลพู้นล่ะพี่น้อง เออ ประมาณสามโลกว่าลูกนี้เดะ เพราะว่าลูกที่แล้วนี่สิค่อนข้างจะเป็นลูกน้อย แต่ว่าเวตอนที่เขาสั่งให้นี่เขาสิสั่งสองหน่วย หน่วยแรก หน่วยที่ผ่าตอน ตอนเริ่มต้นคลิปเนาะ กับหน่วยนี้รวมกันเป็นหกกิโล เออ เป็นหกกิโล ซึ่งข้อยก็มีความรู้สึกว่าลูกนี้ก็คือฉิวเฉียด ในความรู้สึกของข้อยตอนที่ข้อยเลือกนะ แต่ข้อยรู้สึกว่าพูเขาสวยดี แล้วก็มีจุดที่น่าลุ้น เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าตรงมันเป็นจุดดำดำเนี่ยมันเป็นแค่ตรงช่วงปลายปลายเนาะพี่น้อง ซึ่งปลายทุเรียนส่วนมากน่ะ มันบ่ค่อยสิมีในอยู่แล้ว มันบ่ค่อยสิมีเนื้อทุเรียนอยู่แล้ว อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่าผู้ใดคิดคือกันบ่ หรือบ่หั้น อั่น หั้นสิยอมเสียสละ ก็สิเลือกเป็นการเสียสละพูน้อยน้อย เออ เพื่อสิให้พูใหญ่ใหญ่ที่เราควรสิได้กินแซ่บแซ่บเนี่ยบ่มีตำหนิ อันนี้คือ คือสิ่งที่เลือกกับทุเรียนถูก ราคาถูกเด้อพี่น้อง แอดสิเป็นคนแบบนี้ ซึ่งมันก็บ่บ่อยครั้งหรอก น้อยที่จะคิดว่า เพราะว่าความขยันในการปอกนี่บ่ค่อยมี บ่ค่อยมีความอดทนในการปอกทุเรียน แล้วก็ปอกทุเรียนก็น้อยครั้งพี่น้อง น้อยครั้งที่จะปอก รอบก่อนพู้นเขาก็มาขายอยู่หน้าโลตัส ซึ่งการที่ไปซื้อแบบนั้นน่ะ เขาก็ปอกให้อยู่เดะพี่น้อง แต่บังเอิญว่าตอนนั้นอยากไปซื้อนี่เขายังบ่ทันเปิดร้านอย่างเป็นทางการ แล้วมันก็เฮ็ดให้ทางร้านเขานี่บ่สามารถที่จะปอกให้เราได้ แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นอยากกิน เราก็เลยเอามาปอกอยู่เรือน แต่อันนี้เป็นทุเรียนราคาถูกเขาก็สิขายแล้วก็ยัดใส่ถุง ยัดใส่ถุง ยัดใส่ถุงให้เราเลย นี่ได้ออกมาพูแรกก็สิลักษณะแบบนี้เลย ก็คือสวยนะพี่น้อง ค่อนข้างภาคภูมิใจ คุณสามีก็ย่างมาท้วง ก็หัวเราะนำเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นท้วงเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าออกเสียง เพราะว่าเพิ่นแบบว่าเกรงใจเนาะ เห็นว่าเราอัดวิดีโออยู่ประมาณนั้นนั่นล่ะพี่น้อง นี่ก็ปาดเอาหม้องที่ว่าทรงคือสิเน่าทิ้งเลยเดะพี่น้อง ปาดทิ้งเลย ปาดทิ้งแบบนี้เลย เออ เพราะว่าจั่งใดมันก็กินบ่ได้อยู่แล้ว บัดนี้หลังจากนั้นก็เลยเช็ดมีดแหน่จักหน่อย เพราะว่ามีดมันค่อนข้างที่จะเลอะแล้ว บัดพอปาดออกมามันก็บ่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดหวังเดะพี่น้อง เออ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลือกค่อนข้างที่จะดีหรือเปล่าก็บ่รู้ แต่ว่าในชั่วโมงเร่งรีบ เราก็แนมได้แค่เพียงพู แล้วก็มองไอ้จุดกระดำกระด่างของเขาแค่นั้นเอง นอกนั้นก็มาลุ้นเอา แต่ว่าเนื้อที่ได้มาก็คือบ่แย่เดะพี่น้อง ซิมซุหน่วย ซิมซุใน อันใดที่มันเป็นก้อนข้อนอแขแหนอยู่ใน อั่น พูทุเรียนน่ะ หยิบออกมาซิม เบิ่งซุพูมันก็แซ่บซุพูอยู่พี่น้อง เว้าอีหลี มันก็เนื้อมันก็ใกล้เคียงกัน มันบ่แม่นกรอบนอกนุ่มในแบบที่เรามัก เออ มันบ่ค่อยแข็งแต่มันเป็นเนื้อที่พอดีกิน บ่ได้เละ บ่ได้เสีย บ่ได้อิหยังมากเกินไป แต่หั้นถามถึงความหวานเนาะพี่น้อง ถามถึงความหวานมันก็ใช้ได้อะ แต่ว่ามันสิให้เกรดพรีเมียมเหมือนทุเรียนที่เขาขายเนื้อ มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่บางพูก็ต้องยอมรับว่า Amazing แซ่บอีหลี แล้วก็ตอนนี้ก็กินบ่หมดดอกพี่น้อง กินบ่ทันหมดเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ นี่ก็มาเลาะออกนี่ในนี่ก็ในน้อยน้อยแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะหวานอยู่คือกัน อันนี้กินอยู่พี่น้อง ได้กินอยู่แล้วก็คุณแฟนเขาสิมักในน้อยน้อยในลักษณะแบบเนี้ย ก็คือเพิ่นกินเพิ่นว่ามันแซ่บดีอยู่ มันบ่ได้หวานจัด เออ ประมาณนั้น อันนี้คำเพิ่นเว้าเดะพี่น้อง เว้าตามเพิ่นเพราะว่าผู้ข้าก็บ่ได้กิน อันนี้ก็ อั่น ในนี่ก็ถือว่างามปอกมาได้เนียนดีอยู่พี่น้อง ถือว่าจับทางในการปอกทุเรียนค่อนข้างดี หลังจากนั้นก็แงะชิมอีกคือเก่านั่นล่ะ เว้าอีหลี คันว่าอันใดมันติดติดจ๊อกจ๊อกแหน่ก็เอาออกมากิน เพราะว่ายังไงก็มันเป็นของของเราอยู่แล้วเนาะพี่น้อง สิกินตอนใดก็คือเก่า แต่นี่ก็คือความรู้สึกว่าเราอยากสิชิมอะ เพราะว่าเราเลือกมาโดยที่เราบ่ได้กด บ่ได้เกล็ด บ่ได้อิหยังเบิ่ง นี่ก็เนื้องามเดะพี่น้อง เออ งามซุพูเลย เรียกได้ว่าแทบจะบ่เสียทิ้งเลย
เออ
เออ ในบรรดาสามหน่วยมานี่ ถือว่า
เดี๋ยวสิมาอวดให้เบิ่ง
เฮ็ดผลงานได้ดีเนาะพี่น้อง
ทุเรียนสิบสองกิโล
หลังจากนั้นก็ถึงตอนที่มาอวดผลงานกัน นี่ ถือจนว่ามือสั่นเลยเด้อพี่น้อง กล้ามแขนขึ้นเลยเห็นบ่